งานวาดรูปที่หนึ่งคือ 10,000 บาท
อุ๊ย งานประกวดวาดภาพเด็ก <laughs> รู้แล้วว่าจะเลื่อนขั้นได้ยังไง
นี่นักเรียนวันนี้ครูมีข่าวดีมาบอกผอ.เพิ่งเรียกครูไปคุยมาเมื่อกี้เนี้ยว่าจะจัดงานวาดรูปแบบเงินรางวัลอลังการเลยที่หนึ่งคือ 10,000 บาท
10,000เลยเหรอครับ
และที่สองที่สามก็ได้รางวัลด้วย
แล้วจะประกวดวาดรูปอะไรครับ
นั่นสิครูก็ยังคิดไม่ออกเลย ว่าจะประกวดหัวข้ออะไรผอ.ก็มอบหมายมาให้ครูคิดซะด้วยสิหาข้อมูลกันนะ วิมีข่าวสักพญานาคไม่ตรงปก เอางี้ก็แล้วกันวาดรูปพญานาคก็แล้วกันเนาะ
เอาจริงเหรอครับครูพญานาคเนี่ยนะ
อะไรนาดนาดนะ
พญานาค
มันเป็นงูที่มีหงอนอยู่บนหัวไง
ไม่ใช่ มันคือบาซิลิสในแฮร์รี่พอตเตอร์ต่างหาก
เอาแหละพอไม่ต้องทะเลาะกัน พวกเธอก็ไปหามาแล้วกันว่าพญานาคมันคืออะไร รูปร่างหน้าตาเป็นไงอ้อแล้วก็การประกวดครั้งนี้นะ ไม่ได้แบ่งอะไรเลย ไม่ได้แบ่งชาย ไม่ได้แบ่งปอไม่ได้แบ่งอะไรเลย ใครชนะก็เอารางวัลไป โอเคแยกย้ายไปหาข้อมูลกันแล้วกัน แค่นี้แหละ อันนี้สีสดจังเลยอ่ะ โอ้ วาดเสมือนเชียว โอ้อันนี้ก็น่ารัก มีสไตล์ ต้องตัดสินแล้วแหละ ก็แล้วกัน เดี๋ยวพิมพ์ให้หน่อยดีกว่า กันลืม กันพลาด
โรงเรียนนี้นี่มันร้อนจริงๆเลย ว้ายโต๊ะครูมดแวะหน่อย ไหนดูซิ มีอะไรน่าดูบ้างเนี่ย อุ้ยงานประกวดวาดภาพเด็ก ดูสิ เด็กโรงเรียนนี้จะวาดได้เก่งขนาดไหน อันนี้ก็สวยดีนะ ว้าย อันนี้งูอะไรเอ่ย แย่มาก นี่คือได้รางวัลว้าย อันนี้หนักเลย งูอะไรเนี่ย อุ๊ย นามสกุลคุ้นๆ อุ๊ย นามสกุลเดียวกับผอ.เลยอะใครอะ รู้แล้วว่าจะเลื่อนขั้นได้ยังไง เจอเลย
อุ๊ย นี่มันผลคะแนนนี่นา แกซะหน่ แค่เนี้ยแหละ ก็ได้แหละ
ดาก้าว่าใครจะได้อะสำหรับเราอะเราก็ต้องได้อยู่แล้วอะ น้องก็ว่าฮลิตได้แน่
ใครจะไปรู้อาจจะเราได้ก็ได้นะ
สวัสดีค่ะผอ.และนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะครูเป็นครูใหม่นะคะ ชื่อว่าครูจุ๋มนะคะ วันนี้คุณครูเนี่ยจะเป็นพิธีกรในการกล่าวเปิดงานให้นะคะ วันนี้จะมีการเปิดงานวาดรูปประจำปีนะคะเด็กๆ
น่าคุ้นมากเลย
อืมเหมือนเคยเห็นในความฝันเลยอะ
ฝันถึงคนที่ร้อยอะดิ
ค่ะ ขอเชิญผอ.เป็นคนมอบรางวัลและครูมดประกาศผลรางวัลได้เลยค่ะ
เอาละก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย วันนี้คุณครูมาประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ก่อน ได้เงินรางวัลมูลค่า500 บาทเลยทีเดียว พร้อมกันหรือยัง
พร้อมครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่เด็กชายฮาริสขอเสียงปรบมือหน่อย
ครับผมยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าปีหน้าเรามาร่วมกิจกรรมกันใหม่นะครับ ครับเก่งมากๆครับ
ดีที่สุดแล้ว
ต่อมาเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1มูลค่า 1,000 บาท ได้แก่เด็กชาย ดากา
ครับยินดีด้วยนะครับกับรางวัลที่สอง
และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย คุณครูจะประกาศคนที่ได้ที่1มีมูลค่ารางวัล 10,000 บาท
10,000เลยนะ
ถ้าพร้อมแล้วผู้ชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่ เด็กชายรัชพล เอ๊ะ คุ้นเหมือนตอนคะแนนไม่ใช่รัชพลหรือว่าจำผิด
เก่ง มากเก่งมากเดี๋ยวเรากลับไปเราไปฉลองกันนะ
เอาแหละเดี๋ยวเราจะมาดูรูปวาดของผู้ที่ได้รางวัลกัน เอ๊ะ อยู่ไหนนะ
อยู่นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ อ้าวรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ชนะ ต่อไป รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1คะแนน รางวัลสุดท้ายรางวัลชนะเลิศตื่นเต้นใช่ไหมคุณก็ตื่นเต้นคะแนน
สวยอ่ะ
โอ้ครูนี่รางวัลที่หนึ่งเหรอของผมยังสวยกว่าเลย
นั่นสิคะครูมันไม่ค่อยเหมือนพญานาคเท่าไหร่นะ
ครูของผมกับของดาก้ายังดูน่าจะได้รางวัลที่หนึ่งมากกว่าแล้วเนี่ยครู
ฉันยังสวยกว่าอีก
ไม่แฟร์ไม่แฟร์
มันไม่ใช่พญานาคโอ้ยหยุดก่อนนะคะหยุดก่อนนี่ดูภาพของเพื่อนนะคะดูงู พญานาคสิคะออกจะสวยเนี่ยดูสิสีสันสดใส colorful มากเลยเนี่ยไม่เห็นจินตนาการของเพื่อนกันเลยเหรอ
แต่ที่ดูใน Google มาไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ
อะไรกันตุ๋ยเนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีความสามารถมากพ่อเขาเนี่ยบริจาคเงินให้โรงเรียนเป็นแสนๆไม่เหมือนพวกเธออะไรค่าเทอมก็ไม่จ่าย ถามอะไรก็ไม่ตอบ และนี่ล่าสุดก็ไปซื้อข้อสอบกันมาด้วยใช่ไหม
ทำไมครูรู้เรื่องพวกนี้ด้วยอะครับ
นั่นน่ะดิครูเพิ่งเข้ามาครูรู้เรื่องนี้ได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะอะไรก็ครูฟังเขาเมากันมาไง เลิกเอาอะไรที่จับผิดครูเนี่ยไปพัฒนาตัวเองกันเถอะนะคะไปกันเถอะค่ะผอ.ไปฉลองกันดีกว่าค่ะลูกตุ๋ยปะ ไปค่ะ เร็ว
นักเรียนจ้ะ จบพิธี แยกย้ายเลย ไปเรียน
ให้ตายเถอะวาดออกมาแบบนั้นชนะได้ไงอ่ะ
ใช่วาดงูมีผมชัดเจนนะน่ะ ดาก้าจริงๆอ่ะเรายอมรับนะ ดาก้าวาดรูปสวยมากเลยดาก้าสมควรที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยซ้ำจริงปุ้นเนี่ย ก็จริงปะเนี่ยไง อ๋อ จริงดิ
เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เท่าที่จำได้เนี่ยเราก็ตัดสินจากฝีมือนะ รูปนี้มันควรจะเป็นที่หนึ่งของใครนะ ดาก้านี่ แล้วก็รูปนี้ก็เป็นที่สอง รูปนี้ไม่น่าจะติด โผเลยด้วยซ้ำ เอ จะว่าไปคนที่ชื่อจุ๋มนี่ก็น่าคุ้น มันเคยเจอที่ไหนมาก่อน แต่นึกไม่ออก แต่เอาเถอะถ้ามีเรื่องอะไรที่องอาจอยากรู้แล้วก็ไม่มีทางที่จะไม่รู้หรอก <laughs>
คิดจะจับผิดกันเหรอ พวกแกไม่มีทางรู้หรอกว่าฉันเป็นใคร ฉันลงทุนแปลงโฉมขนาดเนี้ย ร้อนจริงเลย ต้องลงทุนทาปากแดงอย่างกับสีเป็นอย่างกับกินเลือดไก่ บ้า
พี่ตายเหอะบ้าน ขอโทษค่ะวาดงูมีผมนะนั่นน่ะ จริงปุ้นี่
โห มึงนูนมึงนูนมึงนูน ทำไมครูรู้ทำไมครูรู้เรื่อง ทำไมครูรู้เรื่อง
เด็กชาย ตุย ตุย
เบื้องหลังการแข่งขัน พ่อเขาเนี่ยเบเอาใหม่นะ วันนี้ครูจุ๋มเนี่ยจะมาเป็นพิธีการเปิดงานให้กับ เอาใหม่เอาใหม่เลย ข้อสอบพวกเธอยังต้องไปซื้อเอ้ย อ่ะ